ปีใหม่บ่มีหยังกินดอกปีใหม่นะควายตัวหนึง
เมียเขาเองนะนั่นน่ะ
เออ
ปีนไปพุ่นโลก
ยุมันกินเออ
ปีใหม่บ่มีหยังกินพี่น้องเอ้ยมีแต่ควายนี่แหละ
คุมไพ่เชื่อมันนี่เพ่ไพ่เชื่อโห
เขา
ตึกนั่นนี่นะ
เฮ็ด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  หนึ่งสองสาม
โอ้โหนี่แพ้
เอาลิต้าช่วยเขาแล้วแบบเบิ่งกู
ต่อยเอาลูกเลย
เอาแล้ว
ตัวตี
พอเอ็ดเลย
อ้าวแกมเรา ราคามงคง
เพิ่มเหม็นกันเลย
เหม็นตบ
เผา เผาทิมเขาคือ เดี๋ยวมันเหม็นหน้าเขา
ผมเหม็นไปแล้วป่ะเออ
เออคุดเอาได้
โปรซีนอันนั้นอยู่หั่นน่ะ ยังแข็งตึง
โอเค
ว่าไปล้างน้ำพุ่นเป็นตาเผาเป็นตานั้น งัดมันหึ้นก้อนเดี๋ยวนะมัน
เออของแท้ไทยหวานนะมันมาได้ตามไหมเบิ่ง ไอ้ข้างเลย ไม่ไหน ย่อขนาด เดี๋ยวเขา ย่อขนาดกี่คุย
ของแท้
ขาหน้า มันฉลาดไหมพูดนี่เหรอ
ดินมันดูดอันนี้
ดูดแหงเลยตรงเลย ซ่อนเลยอ่ะมีหอก
ปากโบออกเลย
มาเด้อมาเด้อซอยจุควายเด้อ ซอยจุซอยจุ
ยุอีได้
แล้วแต่อยู่ลง
ปีใหม่บ่มีหยังกินดอกปีใหม่นะควายตัวหนึง
เมียเขาเองนะนั่นน่ะ
เออ
ปีนไปพุ่นโลก
ยุมันกินเออ
ปีใหม่บ่มีหยังกินพี่น้องเอ้ยมีแต่ควายนี่แหละ
คุ มไพ่เชื่อมันนี่เพ่ไพ่เชื่อโห
เขากินเป็ดกินไก่เขากินควายพี่น้อง
โอ้บักอันนี้ชินะไม่พลาดเลยเนาะ
ว่าล่ะ ปีใหม่บ่มีหยังกินหาควายกิน
ดีกว่านี้
เขากินเป็ดกินไก่เขากินควาย
เครื่องในมันยังมีไปตาย
โอ้ยเครื่องในมันก็ไส้เอาแล้วเลย
เป็นรุ่น
เพิ่มมากินปนปลาดุกนี่เหรอ
ควายไม่ได้เน่าควายเน่าควายยังเน่าไอ้เรา
แต่เก่าควายเน่าเหม็นอื้อกินเนาะ
โอ้ยมันละเป็นพะโล
ไปเอ็กโคเนื้อนาเขาตะปะเละปีนั้นงงเน่าอะไรเจ็บมัน
เกิดตัวเน่าตัวของเขาโพดของเขาโพดก็ได้
เดี๋ยว
ดูนะครับ
โอ้ย ตอนนี้สรุป
ควาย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 
เขาฮอนไม่เห็นมูมาตายนะ เดี๋ยวมันเหม็นแล้วเขาแก้ไปกลิ้งของหัน
ไม่ฆ่าควายก็โลด อย่าไปซ้อมันสวย อย่าไปฆ่าเป็ดฆ่าไก่มันเปิดอาหาร้
โอ สีสันหมด
ควายควายแล้วสามมื้อสามคืนโลดกินเลย
โอ้
กูแม่เนี่ยติเลย
พี่น้องมา
พูดแล้วนะชัว
เลยเอ็ดเนี่ยเขาเอ็นเท่ามือเลย ลึกนี่นี่
โฮดเขาแม่ลิตานำมา โหมันนะ
ปีนพานั้นเลยหมดแล้ว
เขากำลัง ไม่ไหม้ทำนี่แหละพูดแล้วเลย ขนาดหานี่ก็จะไม่ไหม้
ไม่เยอะมันไม่นั่นเลยก็ได้
ปีนพานั้นเนี่ยนะ
พี่
เป็นมัน
ปีนไม่ได้
จับแม่โหมันก็จับน้องแม่สูบอ่ะ โอ้
โอ้งั้นมาพี่โห ตกเชียงรถไทยนี่เห็น
ได้แก้ไปเด็ก
ป้า
เอาหัว
อ้อแม่ผูอ่ะ
นี่แก้ไปพูดนี่
เอาไปทางลิต้าเผลอ
โอ้ย
ปอแปะเลยโพน
ไปแต่ภาคเลย เหม็น
เมนโพนมันโพ
เอามาก่อนนะมา
โพดนะแม่
เนี่ยสว่านี่ได้ปกติเหม็น โอ้ย นี่โอ้ย ลากเงาๆด้วยนะแดงวิญญาณเถอะก็
ควายควายควายชนะ กินควายกินควาย แซ่บ ซอยจุซอยจุ ย่ำไม่หนังมาเลยตา เอาเหล้ามาจะกล้าอยู่แล้วยำ
โอ้
มันไม่ได้เน่าเลยสิมันยังคัก หมดปีแล้วเอาซี่หาเอาก้อนเอาสัน จั่ว เอ็ดซิลอดแซ่บแต่แท้ กินเลยแต่นี่หาปีใหม่
ตั้งไหวอยู่เรื่องคนนะ